สวัสดีครับพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องหรือว่าตัวพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ EP นี้นะครับ ราคา 400 บาทขึ้นไปนะครับ EP นี้ราคา 400 บาทขึ้นไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยนะครับ 0966614848 นะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม องค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับกรอบมันแพงกรอบนะครับแพงกรอบนะครับ กรอบสวยนะครับอยากกำไรไม่เยอะนะครับ <laughs> ขายราคา 400 นะครับอยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับองค์ที่1นะครับ400 บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับนี่นะครับ400 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับ400 บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ เหรียญหลวงพ่อท่านคิงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับเหรียญหลวงพ่อท่านคิงเนื้อทองแดงนะครับ400 บาทนะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่3นะครับ400 บาทเช่นกันนะครับน่าจะเป็นพระปิดตานะครับเหรียญ นี่นะครับเป็นเหรียญปิดตาพ่อแก้วเกสาโลนะครับปี19นะครับเนื้อทองแดงลมดำเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับนี่นะครับ400 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4นะครับ เป็นเหรียญพ่อกันนะครับ400 บาทนะครับนี่นะครับ เอา อึ๊บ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 เอา ติดไปซะแล้ว นี่นะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับ400 บาทนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับ400 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับ400 บาทนะครับเป็นเหรียญปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับ400 บาทนะครับ นี่เป็นเหรียญย้อนยุคปี15นะครับไม่ได้เหรียญรุ่นแรกนะครับอันนี้เป็นเหรียญย้อนยุคปี15นะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับ400 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับ400 บาทนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับองค์ที่6นะครับเหรียญเหนือดวงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ รุ่นแรกของหลวงปู่ศิลานะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับ400 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับเหรียญปู่เอี่ยมนะครับ400 บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับเหรียญปู่เอี่ยมนะครับเนื้อทองแดงนะครับ400 บาทนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่7นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่8นะครับ องค์ที่8 400 บาทนะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับหมายเลขที่8นะครับ จะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สวยนะครับองค์นี้องค์ที่8นะครับเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับ นี่นะครับวัดเขาใหญ่นะครับสุพรรณบุรีนะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับ400 บาทครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับ400 บาทเช่นกันนะครับเป็นเหรียญปู่ทิมนะครับเสมา เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ400 บาทนะครับพระชุดนี้จะสวยกรอบนะครับกรอบสวยนะครับผมเอาไปใส่กรอบ มาแบ่งปันเพื่อนๆในราคา400 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่10นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาเช่นกันนะครับรุ่นแรกนะครับเหนือดวงนะครับ400 บาทนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ ไอองค์ที่11เอา500 บาทนะครับองค์ที่11นะครับเอา500 บาทนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับอยุธยานะครับบุเงินแท้นะครับนี่นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับบุเงินแท้นะครับสมัยอยุธยานะครับนี่นะครับเป็นเนื้อว่านบุเงินแท้นะครับ นี่นะครับ500 บาทนะครับไม่แพงนะครับนี่นะครับอุ้ย นี่นะครับขนาด ประมาณ1 นิ้วนะครับหน้าตักพระนะครับ1 นิ้วนะครับนี่แต่ฐาน1 นิ้วอ๋อหน้าตักประมาณครึ่งนิ้วนะครับนี่ แต่หน้าฐาน1 นิ้วนะครับสูงนะครับความสูงประมาณ2 นิ้ว2 นิ้วครึ่งนะครับสูงประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับเต็มฝ่ามือเหมือนกันเลยนะครับบุเงินแท้นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่11นะครับพระบุเงินแท้อยุธยานะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ500 บาทเช่นกันนะครับพระบุเงินแท้นะครับ นี่นะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับ อันนี้ก็หน้าตัก1 นิ้วพอดีเลยนะครับหน้าตัก1 นิ้วนะครับสูง2 นิ้วนะครับเกือบ2 นิ้วนะครับ นี่นะครับ500 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่12นะครับบุเงินแท้นะครับนี่นะครับเป็น เนื้อว่านนะครับว่านบุเงินแท้นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่12นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับ500 บาทเช่นกันนะครับพระบุเงินนะครับ สมัยอยุธยา นี่ สวยเลยนะครับ องค์นี้นะครับหน้าตัก1 นิ้วนิดๆนะครับ1 นิ้วนิดๆนะครับเกือบ1 นิ้วครึ่งนะครับ สูงนะครับสูงประมาณ2 นิ้วครับสูง2 นิ้วนะครับนี่นะครับ ศิลปะสวยเลยนะครับนี่นะครับพระเนื้อว่านบุเงินแท้นะครับ นี่นะครับบุเงินแท้ครับผมนี่ องค์นี้องค์ที่13นะครับนี่ศิลปะอ่อนช้อยเลยนะครับ500 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ500 บาทนะครับเป็นตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับลงรักนะครับปิดทองลงรักนะครับ ยาว4 นิ้วนะครับยาว4 นิ้วนะครับนี่นะครับให้ดูนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่สุขเลยนะครับตีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับดูซะก่อน นี่นะครับลงรักนะครับ ปิดทองนะครับนี่หัวท้าย2ด้านนะครับ นี่นะครับเก่าจัดเลยนะครับเก่ามากนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับ500 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15นะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อทานะครับ ลูกใหญ่อยู่นะครับ500 บาทนะครับ นี่นะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อทานะครับ ยาวนะครับยาว2 นิ้วนะครับ2 นิ้วครึ่งนะครับยาว2 นิ้วนะครับหนานะครับหนาเกือบ1 นิ้วนะครับ หนา1 นิ้วเลยนะครับหนา1 นิ้วนะครับยาว2 นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับนี่นะครับ ให้ดูนะครับ มี2อันนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับนี่นะครับ500 บาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่15นะครับ ต่อไปนะครับหมายเลขที่16นะครับ เปลี่ยนด้านก่อน หมายเลขที่16นะครับ500 บาทเช่นกันนะครับนี่นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทานะครับแต่อันนี้จะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับนี่ แต่พุทธคุณนะครับเท่ากันนะครับนี่นะครับ พุทธคุณเท่ากันนะครับนี่นะครับให้ดูนะครับ ดอกนี้ดอกที่16นะครับนี่นะครับ500 บาทนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ เป็นพระกิ่งเลี่ยมนะครับเปียกทองขอ700 บาทนะครับนี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับนี่นะครับ วัดสุทัศน์นะครับ หรือวัดบวรไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับกรอบอย่างดีนะครับฝังเพชรนะครับ นี่นะครับขอ700 บาทนะครับมาองค์นี้องค์ที่17นะครับขอ700 บาทนะครับ สวยมากนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่18นะครับ ขอ700 บาทเช่นกันนะครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับ นี่นะครับมาพร้อมกรอบนะครับนี่นะครับมาพร้อมกรอบ สวยๆเลยนะครับนี่นะครับ700 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่18นะครับนี่นะครับ ชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับ700 บาทนะครับพร้อมกรอบเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ700 บาทเช่นกันนะครับพระกิ่งนะครับเปียกทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ กิ่งวัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับ เปียกทองคำแท้เลยนะครับนี่นะครับเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับ700 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่20นะครับ700 บาทเช่นกันนะครับนี่นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ นี่มีฝังมีหมุดนะครับมีเม็ดทองคำนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ700 บาทนะครับ ใส่กรอบฝังเพชรมาพร้อมนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับองค์ที่21นะครับ ขอ700 บาทนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่ทวดน่าจะเป็นวังหน้านะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดวังหน้านะครับนี่นะครับ นี่วจวังหน้านะครับ มีตาคุดชัดเจนนะครับหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดกรรมการเปียกทองคำแท้นะครับ700 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่21นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อของผมนะครับนี่นะครับ ID Line เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะครับ0966614848นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปนะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ